สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะวิดีโอนี้นะคะแอมจะมาแต่งหน้าลุคนี้ให้ได้ชมกันนะคะก็จะเป็นลุคที่แบบออกไปทางโทนส้มนะคะซึ่งแอมคิดว่าโทนนี้เนี่ยเป็นโทนที่ดูสุภาพนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับการแต่งหน้าไปเจอผู้ใหญ่นะคะหรือว่าแม่ของแฟนของเรานั่นเองนะอะถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะว่าลุคนี้แต่งง่ายแค่ไหนเราไปเริ่มกันเลยค่ะ กลับมาหน้าสดกันอีกแล้วนะจ๊ะอะวันนี้นะคะแอมจะขอเริ่มจากการฉีดน้ำแร่นะคะเป็นของโอกุมะนะเตรียมผิวก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ผิวแห้งมากๆค่ะแล้วสิวก็ขึ้นด้วยนะเป็นประจำเดือนนะ ต่อมานะคะแอมจะใช้เป็นนี่เลยค่ะเป็น BB ของ Bill Skin นะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะมี SPF 45 PA บวกบวกนะคะก็จะใช้คู่กับฟองน้ำนะคะของ Eve and Boy นะตัวนี้นะคะใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดไปที่ฟองน้ำนะคะหลังจากนั้นนะคะกดไปนะ การที่เราใช้ฟองน้ำเนี่ยคือพวกรองพื้นหรือ BB นะคะจะซึมเข้าผิวได้ดีกว่านะแล้วก็ BB ของ Bill Skin ตัวนี้นะคะเขาจะมี Whitening ผสมอยู่ด้วยนะคะรวมถึงมี SPF เนี่ย 45 PA บวกบวกนะคะสารกันแดดในตัวนะคะก็เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจทาครีมกันแดดนะทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอนะจ๊ะ คอนซีลเลอร์นะคะจะใช้เป็นของ MAC นะคะรุ่น Studio Finish นะคะก็จะทาไปนะบริเวณใต้ตาของเรานะคะตัวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างจะปกปิดได้แบบเนียนกริบเลยนะคะ รอยสิวนะ แล้วก็จะมาเพิ่มความฉ่ำวาวนะคะโดยจะใช้ City Color ตัวนี้นะคะเดี๋ยวนะแตะไปนะคะบริเวณโหนกแก้มนะคะให้หน้าดูฉ่ำวาวนะแล้วก็จะมาใช้ MTI ตัวเดิมนะจ๊ะก็ไหลดังเนาะ ส่วนแป้งนะคะจะเลือกใช้เป็นของ Bill Skin นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นแป้ง two way นะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็เปิดออกมานะคะ แอมใช้เบอร์ 23 นะก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างบางเบานะคะแล้วก็ไม่ทำให้รู้สึกหนักหน้านะก็จะทาไปเลยนะจ๊ะแป้งตัวนี้นะคะเขาจะผสมสารกันแดดนะ SPF 40 นะ PA บวกบวกนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะมา contour หน้านะคะด้วย MTI นะคะตัวนี้ไม่ได้ใช้นานมากๆแล้วเนาะแอมใช้ตัวนี้ตั้งแต่แอมหัดแต่งหน้าแรกๆนะคะทาไปนะใช้แปรงนะคะของ Super Mom นะ งานคิ้วนะคะจะเลือกเป็นของ Why Me นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นแบบเจลนะ ก็จะใช้แปรงนะคะของ Super Mom นะคะ เขียนไปตามรูปคิ้วเลยนะคะวาดไปเลย เราก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะของ Beauskin นะคะสีนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มนะวาดไปนะคะบริเวณปลายคิ้วเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะแอมจะใช้มาสคาร่าของ Maybelline ตัวเดิมนะจ๊ะก็ปัดไปเลย และแอมนะคะก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วตัวเดิมเลยแหละค่ะค่อยๆเขียนนะคะไปที่ปลายตานะ ไฮไลท์นะของ Ingrid นะคะสีนี้นะก็จะใช้แปรงของซูเปอร์มาเหมือนเดิมนะคะค่อยๆเขียนไปนะบริเวณโหนกคิ้วสันจมูกหัวตานะคะ หลังจากนั้นนะคะแอมจะใช้ blush นะคะของ Essence นะตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีผสมนะคัดเบ้าเบาๆนะคะ จะใช้เป็นนี่เลยค่ะ liner นะของ Beauskin นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบกดนะจะเขียนนะคะไปแค่บริเวณปลายตานิดเดียวนะซ้ำกับที่เราเขียนไว้เมื่อกี้นะคะ จะใช้ดินสอนะของ L'Oreal ตัวนี้นะคะเขียนไปนะบริเวณหัวตานะให้ตาดูกลมโตมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวแอมนะคะจะไปปัดขนตานะคะเป็นของ Gabriela Swite นะคะกับติดขนตาปลอมของเมลินดานะคะเบอร์14นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาจ้า มาต่อกันที่แก้มนะคะแอมก็จะใช้ตัวเดิมเนี่ยแหละค่ะ Essence นะสีชมพูส้มนะคะก็จะปัดไปนะคะบริเวณแก้มที่สูงนิดนึงนะคะค่อยๆปัดลงมานะ มาต่อกันที่ปากนะคะจะเลือกใช้เป็นลิปของ Beauskin เช่นกันนะคะสีนี้เป็นเบอร์12นะคะก็จะเป็นสีส้มนะก็จะทาไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะมาใช้กอสนะของ Beauskin เช่นกันนะคะเป็นเบอร์707นะคะตัวนี้นะก็ทาไปนะบริเวณกลางปาก วันนี้นะคะเราจะไม่ไฮไลท์หน้าใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะเราต้องการความ matte นะคะแล้วก็ดูสุภาพนั่นเองเดี๋ยวขอไปทำผมแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาจ้าโอเคค่ะหลังจากหนีไปทำผมมาแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะได้เป็นทรงแบบเปียคดไปคดมานะคะไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะ <laughs> ก็เป็นทรงที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะคะก็เป็นโทนที่แบบออกส้มๆนะคะแต่ว่าดูสุภาพนั่นเองนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะและตอนนี้นะคะแอมมี Facebook Fanpage นะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup_amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาบอกได้เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย